ไส้กรอกไหม้ครับผม จักจังได้เฮ็ดไส้กรอกไหม้กิน สวัสดีครับผมพี่น้องปองปายสู้ขู่ทุกคนครับผมมื้อนี้พ้อกับบ่าวนัดฮักนัดชาแนลนะครับมื้อนี้ผมพาพี่พาน้องมากิน ไส้กรอกครับผมไส้กรอกหมู กับ กระเทียมกับพริก สองเม็ดพ่อสองหน่วยพ่อเออว่าไง พริกสองเม็ดเออสองหน่วยเออสองหน่วยพ่อแล้วก็บักม่วงสองชิ้นนะครับผมบักม่วงเต็มว่าเหมือนเหี่ยวๆบ่าวนัดกับพากินเลี้ยงที่แบบแปลกๆนะครับ สำหรับผู้ใดขั้นมักนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับก่อนสิไปชมนะครับอ่าอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้บ่าวนัดนะครับเด้อ บ่าวนัดอาจสิเว้าหยัง บ่ถือวกไปวนมา อ่า บ่าวนัดก็ขอโทษขออภัยครับผม บ่าวนัดก็บ่ทันชำนาญนะครับผมอ้าวบ่หยังไรมากินกันเลยพี่น้อง ไส้กรอกไหม้ครับผม จักจังได้เฮ็ดไส้กรอกไหม้กิน อื้อหือ โอ้แซ่บพี่น้อง อืม อืม กระเทียม กระเทียม ข้าวเช้าคือเก่าพี่น้อง ข้าวเช้าสวย คนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์นะครับ ผู้ลางคนก็อยากให้บ่าวนัด กินบักหอย แต่ว่าบักหอยก็แพงเด้อพี่น้องเด้ออย่าว่าถูกเด้อ อืมสุดยอด
โทรมาทำไม โทรมาทำไม โทรได้
บักม่วง
ไม่มีตังค์ให้เลย แล้วขอตังค์หน่อย ไม่ไปไหนมา โอ้บางครั้งไม่มีเน็ต ลุงอูไม่เติมให้ลุงอูไม่เติมให้ เติมเน็ตอ่ะ
กระเทียม
ลุงอูเติมเน็ตให้
มันใหม่ข้างนอกนะพี่น้อง ไส้กรอก แต่ข้างในนุ่ม แซ่บหลาย
ครับเดี๋ยวให้ดู น้ากำลังทำอยู่เนี่ย
คัน เอฟ ซี ผู้ใด เอฟ ซี ผู้ใดกิน ข้าวกับหยังก็อย่าลืมคอมเมนต์ให้บ่าวนัด เบิ่งนำเด้อครับเด้อ กินข้าวกับหยัง อืม สุดยอดพี่น้อง
น้า น้าไง
อืม มื้อนั้นซื้อมาจักสองขอเลยพี่น้องไส้กรอก ขอหนึ่งบ่พอเลย
ตอนนี้แกยังไม่ให้งานมาเลย
ไว้คำสุดท้ายพี่น้องตัวนะ ผมฮัก เอฟ ซี ทุกคนนะครับเด้อ ไปมาเบิ่งเร็ว มาเบิ่งช้า บ่าวนัดบ่เคยน้อยใจบ่เคยหยัง ผมฮัก เอฟ ซี ทุกคน ผมก็บ่คิดว่าคนอย่างผมสิมี เอฟ ซี คือเขา เอฟ ซี หนึ่งคนสองคน ผมก็ภูมิใจแล้วครับ สุดยอดครับพี่น้อง เบิร์ดเลยครับจาน ขั้น ขั้นบ่เกรงใจเด้อขั้นกินได้เด้อกินเบิดจานก็ได้เด้อพี่น้องเนาะแซ่บ เวลาคนหิวข้าวมานี่โอ้แบบ กินได้เบิดซุอย่างพี่น้อง ข้าวกับปลาแดกก็ได้ แต่ว่าคันไผอยาก ให้บ่าวนัด กินข้าวกับปลาแดกโตเดียว ว่างบนจาน กับข้าวเหนียวห่อหนึ่ง ก็อย่าลืมคอมเมนต์มาเด้อครับเด้อ บ่าวนัดสิเฮ็ดให้เลย กินข้าวเลยข้าวเหนียวจิ้มปลาแดกกินเลยกับพริกแบบกินแบบบ้านๆเฮานะพี่น้องแบบ เฮ็ดให้นึกถึงนะครับนะ ว่าเฮากินอีหยังนี่ กินอีหยังนี่ก็แบบว่า บ่จำเป็นสิกินอาหารดีอาหารบ่ดี กินพิซซ่ากินปลาร้า ผมว่ามันก็อิ่มคือกันครับ คนเฮาอย่าไปดูถูกว่าผู้นั้นกินพิซซ่าโอ้ผู้นั้นรวยผู้อะไรไผก็สามารถกินได้ครับผม เฮากินได้เท่าที่เฮากินมีครับผมกินได้เถอะ กินได้เท่าที่เฮามี เฮามีเท่านี้เฮาอยากกินพิซซ่าคือเขาก็บ่ได้เนาะครับเนาะ อ่าจังว่าบ่าวนัดก็ มีหยังบ่าวนัดก็ กินอันนั้น บ่าวนัดก็ดีใจที่ เอฟ ซี ทุกคนบอกว่า กินซ้ำที่เฮามี แต่ว่า เอฟ ซี ก็ฮักผมเบิ่งผมคือเก่า ผมก็ดีใจ ที่คอยรับชมคลิปที่บ่าวนัดเฮ็ดเนาะครับเนาะ แล้วก็คอยให้กำลังใจบ่าวนัดนะครับ อ้าวบ่หยังหลายครับพี่น้องมื้อนี้ก็บอกเลยว่าแซ่บเยี่ยมสุดยอดเลย เพราะว่าหิวแห้งนะพี่น้องก็อย่าลืมนะครับ อย่าลืมฝากพี่น้องนะครับเด้อคันมักก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe Subscribe ให้บ่าวนัดด้วยครับเด้ออ้าวไว้พ้อกันใหม่ในคลิปหน้านะครับเนาะสำหรับคลิปนี้บ่าวนัดก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ